นานมาแล้วมีพระราชาของซีกโลกตะวันออก ทรงพระนามว่าชาริยา พระองค์มีทุกอย่างที่ทรงปรารถนายกเว้นสิ่งเดียวคือไม่ทรงสามารถหาพระชายาที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ทรงสั่งประหารชีวิตพระชายาหลายต่อหลายองค์ที่ทรงพบว่าไม่ซื่อสัตย์หรือบางครั้งชั่วร้าย แล้วพระองค์เริ่มเป็นคนที่เกลียดสตรี และทรงเริ่มฆ่าสตรีวันละหนึ่งคน ดังนั้นครอบครัวใดมีลูกสาวก็จะพาลูกสาวหนีออกจากเมือง หรือหาทางซ่อนลูกสาวของตน ไม่มีหญิงคนสาวคนใดอยากจะแต่งงานกับพระราชา ในที่สุดพระราชาจึงสั่งให้มหาอมาตย์หาหญิงสาวมาถวาย มิเช่นนั้นจะทรงลงอาญา มหาอมาตย์ได้ค้นหาหญิงสาวทั่วเมืองเป็นเวลาหลายวัน แต่ก็ไม่สามารถหานางใดที่เหมาะสมกับพระราชา มหาอมาตย์มีลูกสาวสองคนคือซาลือซาเดและดัญญาซาเด ซาลือซาเดเป็นนักอ่าน เธอรอบรู้ในเรื่องราวต่างๆมากมาย เมื่อเธอทราบว่าบิดามีความทุกข์ในการจัดหาหญิงสาวเพื่อการอภิเษก เธอจึงรับอาสาจะอภิเษกกับพระราชา ด้วยเหตุผลว่าถ้าเธอต้องตาย อย่างน้อยก็ตายด้วยความกล้าหาญ แต่ถ้าเธอรอดพ้นจากการถูกประหาร ก็จะเป็นการพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าเธอเป็นคนมีความสามารถ ช่วยให้หญิงสาวในแผ่นดินรอดพ้นจากอันตราย แม้ซาลือซาเดจะยกเหตุผลหลายๆประการ แต่มหาอมาตย์ผู้เป็นพ่อก็คัดค้านความคิดของเธอ โดยได้พูดถึงความโหดร้ายของพระราชาว่า พระราชาจะไม่ปราณีเธอ อาจจะสั่งเฆี่ยนเธอ หรือประหารชีวิตเหมือนอย่างพ่อค้าในนิทานเรื่องลากับโค ซาลือซาเดจึงได้ขอให้บิดาของเธอเล่าเรื่องของ ลาและโค มหาอมาตย์จึงได้เริ่มเล่านิทานเรื่องลากับโคดังนี้ กาลครั้งหนึ่งมีพ่อค้าคนหนึ่ง ซึ่งถ้าดูจากสายตาเขาก็เหมือนชายธรรมดา แต่ที่จริงแล้วเขามีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากคนทั่วไป นั่นคือเขามีพรสวรรค์ในการฟังภาษาสัตว์ได้ แต่เขาต้องเก็บเรื่องพรสวรรค์นี้เป็นความลับ ถ้าเขาแพร่งพรายให้ใครทราบ เขาจะสูญเสียชีวิต ดังนั้นเขาจึงใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วไปบนท้องทุ่งอย่างมีความสุข พ่อค้ามีโคและลาอย่างละตัวอยู่ในฟาร์มร่วมกับสัตว์อื่นๆ แต่โคอิจฉาลา เพราะลามีคอกที่สะอาดสะดวกสบาย และยังสามารถนอนได้ทั้งวัน เพราะพ่อค้านานๆจึงจะใช้ลาในการเดินทาง แต่โคกลับต้องทำงานหนักกลางทุ่งทุกวัน วันหนึ่งบังเอิญพ่อค้าผ่านคอกสัตว์และได้ยินโคและลาคุยกัน โคบ่นว่า โอ้ย ฉันเหนื่อยมากกับงานหนัก แต่ดูเจ้าสิ ได้นอนทั้งวันบนหญ้าอันอบอุ่นในคอก พร้อมกับอาหารเต็มราง มันไม่ยุติธรรมเลย เมื่อลาได้ฟังเรื่องของโค ลาได้ให้คำแนะนำโคว่า เอาอย่างนี้นะ ครั้งต่อไป ถ้าคนงานนำเจ้าไปท้องทุ่งและเอาแอกใส่ ให้เจ้านอนลง อย่าลุกขึ้น แม้จะถูกตี และถ้าหากคนงานเอาอาหารมาให้ เจ้าจงอย่ากิน และให้แสร้งทำเป็นป่วย ถ้าทำเช่นนี้ นายก็จะไม่ให้เจ้าทำงาน โคทำตามคำแนะนำของลา เพื่อเป็นการแก้ปัญหาที่โคไม่สามารถทำงานได้ พ่อค้าจึงได้ให้คนงานนำลาไปไถนาแทนโค ลาได้รับความเหน็ดเหนื่อยมากจากการไถนา มันคิดว่า โอ้ เราไม่น่าแนะนำโคเลย เมื่อโคมาขอบคุณ ลากล่าวกับโคว่า เออ ฉันได้ยินเจ้านายของเราพูดว่า ถ้าเจ้าไม่ดีขึ้น เขาจะนำเจ้าไปร้านขายเนื้อเพื่อฆ่าทิ้ง โคตกใจมาก ลาจึงแนะนำโคให้ทำตัวให้แข็งแรง เมื่อโคกลับเข้าคอก มันกินอาหารทั้งหมด เพื่อให้มันมีแรง โคถึงกับเลียรางอาหาร โคตั้งใจว่าพรุ่งนี้เช้ามันจะไปไถนา พ่อค้าได้ฟังการสนทนาของสัตว์ทั้งสอง และรู้สึกพอใจที่โคจะกลับไปทำหน้าที่ของตน วันรุ่งขึ้น พ่อค้าและภรรยานั่งดูโคกินอาหารและเตรียมไปไถนา เมื่อโคเห็นนายกำลังมอง มันทำท่าโดด เต้น โคพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้นายได้เห็นว่ามันยังแข็งแรงสุขภาพดี กิริยาท่าทางที่โคแสดงออก มันช่างน่าตลกขบขัน จนพ่อค้าอดที่จะหัวเราะไม่ได้ เขาหัวเราะมากเสียจนเขาหงายหลัง ภรรยาของเขาถามว่า ท่านท่านหัวเราะอะไรมากมายขนาดนั้นเหรอ พ่อค้าตอบว่า อ๋อ ข้าได้ยินและได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่บอกไม่ได้ ถ้าบอกแล้ว ข้าอาจต้องตาย ภรรยาพ่อค้าคาดครั้นให้บอก แม้ว่าเขาต้องตายก็ตาม เมื่อถูกรุกเร้าอย่างแรง พ่อค้าจึงตัดสินใจที่จะบอกความลับของพรสวรรค์ของตน โดยพ่อค้าเตรียมการเรื่องทรัพย์สมบัติและเรียกลูกๆมาเพื่อกล่าวคำอำลา ก่อนที่จะถึงวันที่เขาจะบอกความลับของเขาแก่ภรรยา เขาได้เดินดูฟาร์มและบ้านของเขาเป็นครั้งสุดท้าย ขณะที่พ่อค้าเดินผ่านฟาร์ม เขาได้ยินสุนัขและพ่อไก่คุยกัน โดยสุนัขถามพ่อไก่ว่า โอ้พ่อไก่ เจ้ารู้สึกเศร้าไหมที่พ่อค้าจะต้องตาย หลังจากที่ภรรยาบังคับให้บอกความลับของเขา พ่อไก่ตอบว่า โอ้ เศร้าสิ แต่เขาควรมีสติ ดูอย่างข้าสิ ข้ามีแม่ไก่ถึง50ตัว แต่ข้าก็สามารถจัดให้ภรรยาของข้าทั้งหมดอยู่ในระเบียบและเชื่อฟัง แต่พ่อค้ามีภรรยาเพียงคนเดียว แต่ไม่สามารถจัดการกับเธอได้ ทำไมพ่อค้าไม่ใช้ไม้เรียวตีเธอจนกว่าเธอจะสำนึกผิด เมื่อพ่อค้าได้ฟังในสิ่งที่พ่อไก่พูด เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่ยอมตาย แต่เขาจะตีภรรยาแทน ดังนั้นเขาซ่อนไม้เรียวไว้ในห้อง และเมื่อภรรยาของเขาเข้ามาในห้อง เพื่อฟังความลับของเขา เขาปิดประตูและจัดการตีและเฆี่ยนเธอ เขาตีเธอจนเธอร้องว่า ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันสำนึกผิดแล้ว ฉันจะไม่ถามในสิ่งที่ท่านไม่ต้องการบอก ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาก็อยู่กันอย่างเชื่อฟังและมีความสุข เมื่อซาเลซาเดฟังเรื่องจนจบ เธอก็ตัดสินใจที่จะแต่งงานกับพระราชา พระมหาอำมาตย์จึงได้นำซาเลซาเดถวายพระราชา พระราชามักจะตื่นก่อนรุ่งอรุณ และช่วงนี้เวลานี้พระองค์จะสั่งประหารชีวิตคนที่เป็นปฏิปักษ์กับพระองค์ และเพื่อให้ผ่านพ้นช่วงเวลาวิกฤตก่อนรุ่งอรุณ ดันยาเซตน้องสาวของซาเลซาเดก็จะขอให้เธอเล่าเรื่องต่างๆที่น่าสนใจตามการที่ได้นัดหมายไว้ ซึ่งเมื่อขออนุญาตพระราชา พระราชาก็พอใจที่จะฟังเรื่องราวจากซาเลซาเด พระราชาได้ฟังเรื่องต่างๆที่น่าสนใจและให้ข้อคิดมากมายในแต่ละรุ่งอรุณ พระราชาเริ่มที่จะเริ่มอดีตที่ไม่มีความสุข และการประหัตประหารหญิงสาวก็เริ่มค่อยๆยุติลง บ่อยครั้งที่วิธีการเรียบง่ายธรรมดาธรรมดาก็สามารถใช้แก้ปัญหารุนแรงได้ ถ้าท่านผู้ฟังชอบกรุณากดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ